เอ้าเฮ้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชม ทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่ทุกคนอยู่กับผมนะครับ PorpeangBoom นะ หรือเรียกสั้นๆว่าระเบิดก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมามีเรื่องประกาศนิดนึงนะครับ ก็คือ คลิปถัดไปผมจะมาช้า น่าจะไม่ จะเรียกว่าไงครับ น่าจะนานมากเลยแหละครับว่ากว่าจะมานะ เพราะว่า ผมยังหาเจ้า G Fighter G Toilet มาให้ทุกคนยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันด้วยจำนวนที่มีน้อยและ ราคาสูงปี๊ดเลยนะครับ ซึ่ง ผมแบบมันเกินความสามารถผมจริงๆอะทุกคน คือ เอางี้ดีกว่าครับ คือใครอยากให้ผมรีวิว แบบให้ผมไปยืมรีวิวก็ให้ ก็ไอ้นี่ได้นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะประกาศด้วยนะครับ ก็คือ ช่องของเรามี Discord แล้วนะครับ แต่ Discord นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ มันยังติดอยู่ที่เรื่องระบบบอทยินดีต้อนรับ แค่นั้นแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพยายามนั่งแก้มาแล้วนะ ประมาณ 2 วันมั้งครับ น่าจะ ผมกำลังให้เพื่อนทดลองให้อยู่นะพอดีแบบ มันลำบากไปนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยเล่นเก่งโค้ดนิดนึงนะ แบบใครอยากเข้าก็เข้ามาได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ ช่องอะไรทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ส่วนใครสนใจเข้านะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบาย หรือไม่ก็ในช่องคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้มาอะไรมากเลยนะครับ ก็แค่ มาบอกทุกคนว่าผมมี Discord แล้วก็คลิปต่อไปก็จะมาช้า สุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไป พัฒนา Discord เพิ่มนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ